เรียนพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ทักทายเช้าวันที่ 4 มีนาคม 2567 ฟังธรรมะกัน เนี่ยคนป่วยก็ หลายเนาะ <laughs> แม่บางยังบ่ดีขึ้นเนาะ บ่ อยู่กุฏินั่นแหละ บ่สบาย แพ้ยา กันยุง <laughs> เฒ่า แค้นก็ไปหาหมอ คนเจ็บคนป่วย เมื่อก่อนก็ไปเผาศพคนตายนั่นแหละ <laughs> สุดท้ายก็ตายหมดทุกคน สัจธรรมความจริงชีวิตคน เป็นแบบนี้แหละ มีชีวิตอยู่ก็เอา ดูแลธาตุขันธ์ไปพุทธเจ้าเพิ่นว่า ให้ดูแลมันศึกษาพร้อม มีแม้นว่าบ่ดูแล เนี่ยบ่ได้ ศึกษาธรรมะมันก็สิหลงนั่นละหลงยึด ในกายในใจ ดูแลแบบหน้าที่นะทำหน้าที่ ดีก็ ดีมันก็ดีไม่ดีก็ไม่ดีนะมันก็เป็นเหตุปัจจัยอยู่ เรื่องของธาตุขันธ์ร่างกายนะ มันสิต่อต้านสิคือมันดีมันก็ เป็นทุกข์เยอะ เนี่ยนี่แหละเรื่องของธรรมะก็คือเรื่องการทำความเข้าใจ คนทุกคนก็จะ มีตัวตนมาสุขกับสิ่งต่างๆนั่นแหละแต่ว่าบัดนี้มันเป็นไปบ่ได้ดอกที่ว่าสิ ต้องมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นเรื่องของความหลง มันดีแล้วก็ดีใจได้บางคนรักษาร่างกายดีก็ดีใจก็มี ดีก็เพื่อว่าบ่ดีนั่นล่ะ สุดท้ายมันก็ได้ทิ่มก็เข้าร่างกาย นี่แหละจังว่าเฮาสิอยู่แบบใดได้ศึกษา ธรรมชาติเนี่ยนะศึกษาร่างกายจิตใจเจ้าของที่มันหลงอยู่ หลงสุขหลงทุกข์กับกายนี่แหละ ศึกษาธรรมะก็ศึกษากับกายใจเท่านี้แหละ โดยเฉพาะเรื่องของความเจ็บป่วยเนี่ย เป็นสิ่งที่ คนต้องมาน้อมเบิ่งว่า ความเจ็บความปวดความ บ่ได้ดังใจนี่แหละ มันเป็นทุกข์ขึ้นมา ถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วมันได้ธรรมะมันก็สิความทุเลาเบาบางในการยึดติดในกายก็ สิได้เรียนรู้นะว่ามันบ่แม่นกายเฮาอีหลี เฮาหลงมาตัวนี่เนาะ คือบังคับมันบ่ได้หั้นนะ ที่มันหายมันก็มีหาย คนทุกคนแหละเวลาเจ็บป่วยก็จะหายแม่นบ่ ต้องดิ้นรนขวนขวายหายารักษา สุดท้ายมันก็ หายดีแน่มีดีแน่ล่ะเป็นบางโรคคือ คนรวยที่สุดในโลกอะไรเห็นบ่ป่วยเป็นมะเร็งรักษาบ่ได้แม้สิมีเงินเป็นล้าน เป็น แสนล้านรวยที่สุดในโลกอะ ตายคือก็ เงินทองก็รักษา มันบ่ตายบ่ได้ ป้องกันบ่ได้ความตายความเจ็บ แต่ว่าจิตใจที่มีธรรมนี่แหละมันป้องกัน ความทุกข์ได้เพิ่นเอิ้นว่า มันคือสิ่งที่ เป็นสิ่งที่วิเศษนั่นแหละคือว่ารักษาใจเนี่ย เป็นคือฤทธิ์นะเป็นฤทธิ์ของใจอิทธิฤทธิ์ของใจที่มีธรรมะเนี่ยมัน สามารถที่ว่า บ่ทุกข์กับสิ่งต่างๆได้นะคือเจ็บป่วยมันก็เป็นธรรมดาเนาะ ตายก็ธรรมดาเนาะนะสิบอกคำควร อะไรอาวรณ์หยัง นี่เพิ่นเอิ้นว่าใจ เป็นสิ่งที่วิเศษนั่นแหละเป็นผู้ที่มี ฤทธิ์ทางใจได้ ก็คือฝึกใจนั่นแหละให้มันมีฤทธิ์ในทางธรรมมันแม่นฤทธิ์ของกิเลสได้ฤทธิ์ในทางที่ว่า เห็นว่าบ่แม่น ตัวตนหรือว่าความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆนี่มันก็ สบาย นี่แหละธรรมะคือยาวิเศษ ธรรมโอสถ เป็นเรื่องของใจกายมันป่วยอยู่แต่ใจบ่ทุกข์นะนี่ นี่แหละรักษาใจเจ้าของได้ นี่เฮาผัดมัวแต่รักษากายรักษาแต่สิ่งภายนอก ที่เฮามันได้ดี ได้ดังใจเจ้าของ ไอ้ความว่าที่ได้เยอะได้ดังใจนั่นแหละคือใจที่มีตัณหามีกิเลส พอมันบ่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์เห็นบ่ มาสังเกตบางโลดบ่แม้แต่ร่างกายบ่เจ็บป่วยมันก็ยังทุกข์เห็นบ่ อย่าว่าแต่ร่างกายเจ็บป่วยเลย รวยอยู่ก็ยังทุกข์เห็นอยู่ รูปหล่อหน้าตาดีสวยงามก็ยังทุกข์มีรถหรูขี่ก็ยังทุกข์ เฮือนงาม ก็ยังทุกข์เห็นบ่ นั่นแหละมันป่วยได้หั่นนะ ป่วยทางใจได้หั่นนะเห็นบ่ ป่วยทางใจนี่รักษายากก็ป่วยทางกาย ว่ามันสิเป็นภพเป็นชาติต่อเชื้อไปนะเชื้อโรค เชื้อโรคของความยึดมั่นถือมั่น เชื้อโรคของอุปทานนั่นแหละ เชื้อโรคของความโง่นะหลงเป็นตัวเป็นตน พุทธเจ้าเป็นว่าอวิชชาละความโง่หลง เนี่ยมันรักษาบ่ได้ ถ้าบ่อาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้า อาศัยการเรียนรู้ความจริง คืออริยสัจสี่ เราก็บ่สามารถแก้ไขใจเจ้าของได้ รักษาใจเจ้าของได้ ไปรักษาเฮ็ดหยังใจ ก็ว่าบางคนแบบ มันเป็นหยังใจ ก็หาแนวที่มันเฮ็ดให้เรามีความสุข ตัวมันก็มีความสุขแหละ ใจก็มีความสุขแหละ ก็ว่า คิดไปนั่นนั้นได้เนาะ คนบ่เข้าใจธรรมะ นั่นมันเป็นเรื่องของตัวตน เห็นบ่ เฮาหลงว่าใจเป็นของเฮา แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าใจ ใจบ่แม่นเฮา จิตนั่นแหละ จิต สักแต่ว่าจิตไม่ใช่เราบุคคลตัวตนเราเขา มันเป็นแค่ความรู้ตัวซื่อๆ สภาพของจิตก็คือตัวรู้ รู้นี่ก็บ่แม่นเฮารู้ แต่มันก็มีอยู่รู้ รู้อารมณ์ รู้สุข รู้ทุกข์ซื่อๆ เรื่องของจิต รู้สังขารปรุงแต่ง แต่เมื่อเฮาบ่ได้เรียนรู้ธรรมะ เฮาก็รู้ว่าเฮารู้หั่นล่ะ สุขก็เลยรู้เข้าไปว่ายึดว่าเฮาสุข เฮาทุกข์ ปรุงแต่งไปคิดไปก็ว่าเฮาปรุงแต่ง เฮาคิด เฮาคิดสุข เฮาคิดทุกข์ ก็มีเฮาไปหมดทุกอย่างนะ คิดก็เฮาคิด สุขก็เฮาสุข ทุกข์ก็เฮาทุกข์ เห็นก็เฮาเห็น หลงเป็นตัวเป็นตน อันนี้แหละคือเรื่องของใจที่บ่ได้ศึกษาธรรมชาติของนาม ที่พระพุทธเจ้าว่าบ่แม่นเฮา รูปนาม ขันธ์ห้าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขา คนทั้งหลายบ่ศึกษาธรรมะก็หลงยึดว่าเฮาเป็นคน ที่จริงบ่เป็นคนนะ มันก็เป็นคนนั่นแหละ เป็นคนตามสมมุติของคนนั่นแหละ แต่ธรรมชาตินี้ร่างกายนี้เขาไม่ได้ เขาก็เป็นของเขาแบบนี้แหละ ที่เฮามาเอิ้นเนี่ย ก็คือสมมุติขึ้นมานะ สมมุติ ตั้งชื่อขึ้นมา ว่าเป็นคน ว่าเป็นหมา ว่าเป็นต้นไม้ ชื่อนั้นชื่อนี้ไป บัญญัติไป เอิ้นนามขานกันไป แต่สิ่งต่างๆ เขาก็อยู่ซื่อๆของเขาล่ะ คือบ่มีชื่อล่ะ เป็นความว่างล่ะ เนี่ย ถอนชื่อออก ลองเบิ่งดู มันบ่มีชื่อไม่ดู เห็นบ่ คนนี่ก็บ่มีชื่อไม่ดู <laughs> เขาก็ยังเป็นของเขาอยู่แบบนี้ แม่นบ่ เฮานี่มันปรุงแต่ง ปรุงแต่ชื่อ ใส่ชื่อบ่พอ ยังปรุงแต่งว่า ดีบ่ดี นะ สุขหรือทุกข์ มันสิไปเรื่อยๆ เห็นบ่ บ่มีที่สิ้นสุด ในความคิด นึกคิดปรุงแต่ง เพราะมันหลงสมมุติแล้วหั้นนะ คือบ่ถอนสมมุติ บ่เรียนรู้วิมุตติ บ่เข้าใจวิมุตติก็เลยหลงสมมุติ ศึกษาสมมุติให้มันเข้าใจว่าแค่สมมุติ ร่างกายสมมุติ จิตสมมุติ สุขทุกข์คือสิ่งสมมุติทั้งนั้นแหละ เฮาไปหลงในอารมณ์เอง มันบ่มีหยังจีรังยั่งยืนดอก อารมณ์สุขทุกข์ก็ได้ เป็นธรรมชาติที่เฮาหลงยึดถือซื่อๆ เกิดมาว่าสุขกับอันนั้นทุกข์กับอันนี้ก็หลงเสพกันมาซื่อๆ มันดับไปดับไปซื่อๆ บัดบ่ศึกษาธรรมะมันก็หลงต่อไปเรื่อยๆ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เห็นอยู่บ่ ความเป็นเฮาต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เฮากระทบหยังก็ว่าเฮาสุขเฮาทุกข์กับอันนั้นอันนี้ไปเรื่อยๆ วันนี้พุทธเจ้าจังว่ามาให้เฮาศึกษารูปขันธ์นามขันธ์ว่าบ่แม่นเฮา นี่แหละพระองคุลีมานเพิ่นจึงโอ้หยุดหยุด ก็หยุดพิจารณานี่ละ หยุดว่าบ่แม่นเฮานี่ละ ที่เฮาว่าสุขเฮาทุกข์กับอันนั้นอันนี้นี่บ่แม่น มันเป็นหลงอารมณ์ความนึกคิดปรุงแต่งก็คือความเห็นนั่นเอง ความเห็นผิด เห็นว่าสิได้อันนั้นมา แล้วก็สิ่งนั้นสินำความสุขมาให้นี่เห็นผิด แสวงหาได้อยู่ แต่บัดนี้เฮาสิแสวงหาแบบบ่เสพนะ บ่มี บ่หวังว่าสิได้ความสุขจากนี้ สิทำการเรียนรู้คือศึกษาหั่นล่ะว่าได้มาก็ธรรมดา คือหาอาหารหาอยู่หากินนี่ก็ต้องหาแม่นบ่ ทำมาหากิน แต่ว่าสิศึกษาว่าเฮาเสพบ่ หมายถึงว่าเฮาปรุงแต่งแล้วเฮามีความสุขกับสิ่งที่เฮาได้มาบ่ ได้กินอาหารแซ่บ เฮามีความสุขนี่นะ นี่ บัดนี้เฮาสิศึกษาแม่นบ่ว่าความสุขแท้จริงมันคือหยัง การที่มีสุขกับการรสชาติอาหาร มันคือพุทธเจ้าว่ามันหลงเด้นะ นี่ สังเกตเบิ่งบอกว่าสุขแล้วก็ดับ กินอาหารเข้าไปแล้วก็ว่าแซ่บแล้วก็ดับ อาหารแตะลิ้นรสชาติพอใจบ่พอใจก็ดับไป แล้วก็กลืนเข้าไป ไหลลงไปในลำไส้กระเพาะอาหาร เห็นบ่ มันดับไปได้ นี่ แล้วเฮาก็ว่าเฮาสุขแม่นบ่ นี่มันวนอยู่กับการกระทบแนวนี้คู่มื้อคู่มื้อ แล้วเฮาก็ว่าเฮาสุขกับการกิน สุขกับการนั่ง การนอน การได้เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ การได้ไปดูหมอลำ เบิ่งหมอลำ เบิ่งคอนเสิร์ต เบิ่งอีหยังที่เฮาพอใจนะ เฮาก็ว่าเฮาสุข ได้ไปเต้นรำวงรำสิงอีหยังเนี่ย สมัยวัยรุ่น มักแหละ ม่วน เพิ่นว่าความสุข ดิ้นสักกะเยอะ สักกะหย่อง สักกะแหย่งอยู่หน้าเวที คักหลายว่า นี่แหละ ปรุงแต่งไป มันเป็นอารมณ์อะนะ หลงอารมณ์ ร่างกายบ่ได้รู้เรื่องดอก เอามันไปขยับเขยื้อนไปอิหยังไป จิตใจก็ปรุงว่า เสพอารมณ์ เสพเสียงอะนะ เสียงนี้ม่วน เสียงนี้เพราะ ท่านี้คัก ท่านี้เฮ็ดให้เฮามีความสุข อาการอากัปกิริยาต่างๆนะ แสดงออกมาถึงการหลงในกามทั้งหมด เสพกามนั่นแหละ อันนี้แหละคือการเสพกาม เสพรูปเสียงกลิ่นรส หากามมาเสพ นี่แหละสัตว์โลก ธรรมชาติของสัตว์โลก คนเฮาก็เกิดมาด้วยกาม ด้วยการหลงกามทั้งนั้นแหละ กามาวจรภูมิ ภูมิของกามที่เฮาหมกมุ่นอยู่ในกาม คือต้องเสพกามนั่นแหละ เฮาสัตว์โลกจะมีความสุข แม่นบ่ อีหยังที่เฮาพอใจ เฮาก็มีความสุข นี่คือความหลงความโง่ของสัตว์โลก เทวดาก็ยังเสพกามก็ยังโง่ เห็นบ่ ว่าได้ว่ามีความสุขเทวดา มันก็สุขอย่างนั้น สุขอยู่กับรูปกับเสียงกลิ่นรส เดี๋ยวพุทธเจ้าว่ายังเป็นกิเลสอยู่ กิเลสฝ่ายสุขนั่นล่ะ ฝ่ายดีฝ่ายบุญ บัดนี้ที่ว่าบ่ให้เสพกาม หมายถึงว่าการเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของที่มันหลงอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรส โอ้ มันยังหลงสุขหลงทุกข์ โอ้ นี่เนาะ เห็นบ่ มันสิเพื่อพัฒนาจิตให้เจ้าของอยู่เหนือกาม เพิ่นว่านะ อยู่เหนือกิเลสนั่นล่ะ อยู่เหนืออารมณ์ต่างๆที่มันมีตัวตนที่จะต้องเสพอารมณ์นะ นี่สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นกับจิต เนี่ย ด้วยเฉพาะคนนี่แหละ นี่มันได้ศึกษาเลยนะ อัตภาพมนุษย์เนี่ย สามารถที่จะเรียนรู้สุขทุกข์เกิดขึ้นในจิตใจเจ้าของได้ แล้วก็มีสติปัญญาอบรมจิตใจเจ้าของได้นะ มันมีบทพิสูจน์ มันมีห้องเรียนที่มาตรฐานนะ ภพภูมิมนุษย์เนี่ย ถ้าเทวดาเขาก็สบายโพด แต่ว่าถ้าเทวดาเขาบรรลุธรรมได้ บรรลุธรรมได้เขาก็ไปจากความเป็นมนุษย์นี่ล่ะ มีสัมมาทิฏฐิ มีอุปนิสัย คือภาวนาตั้งแต่เป็นมนุษย์ไปแล้วนะ ก็เลยได้มันมีนิสัยไป เราก็จะได้ฟังว่าพระพุทธเจ้าเทศน์สอนเทวดาเนี่ย ในแต่หลวงปู่มั่นเพิ่นก็ยังเทศน์โปรดเทวดาก็มีบอกบรรลุธรรมเยอะแยะ แล้วเทวดาที่ปฏิบัติธรรมคล้ายๆมนุษย์นี่แหละ เห็นบ่ ที่คือซุมเฮานี่แหละมาวัดมาว่ามาปฏิบัติธรรม มีนิสัย บัดนี้มันยังภาวนาบ่ อินทรีย์ยังบ่แก่นะ มันก็เลยมีสวรรค์รองรับไป เห็นบ่ นี่แหละ ฉะนั้นเนี่ยการภาวนาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ให้มาเฮามุ่งไปสู่นิพพานโลด อย่าไปมุ่งที่จะเอาสะสมบุญ เฮ็ดก็เฮ็ดไปอยู่บุญ ก็แต่ว่าบ่เอาบุญนะ ใจมันบ่เยอะมีความสุขกับกามอะนะ เนี่ยมันเห็นว่ากิเลสนะ มีปัญญามองนี้ คือความเข้าใจในธรรมมันล่ะ ผู้บ่มีปัญญาก็ทำบุญก็ยึดบุญคือว่าล่ะ มีความสุข แสวงหาบุญ เฮ็ดแนวนี้ได้บุญหลาย เฮ็ดแนวใดได้บุญหลาย เพิ่นว่า มันก็จะเฮ็ด แต่เฮ็ดไปด้วยตัวตน เห็นบ่ แฝงไปด้วยกิเลส ไม่ได้ถอนอุปาทานขันธ์เพื่อไปนิพพาน จริงๆการภาวนาครูบาอาจารย์มาเข้าใจเพิ่นก็โอ้ มันบ่ได้ยากเลย คือการอยู่กับโลกธรรมดา การทำความดี รักษาศีล รักษาศีล แล้วก็ภาวนา ก็คือหมายถึงว่าเฮ็ดความดีไปนะ บ่ได้ยึด คือสังเกตเบิ่งจิตเจ้าของ คือมีสติเบิ่งจิตเจ้าของ มันหลงอยู่ในการทำความดี บ่หลงอารมณ์ที่ว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วเนี่ย มีคนชมเฮาบ่ บ่มีคนชมแล้วเฮาเป็นทุกข์บ่ มีคนชมแล้วเฮาดีใจบ่ นี่มันสิสร้างอารมณ์เจ้าของมายึดนะว่า โอ้ มีคนชมแล้วเฮาดีใจ มีคนมาตำหนิแล้วเฮาทุกข์ เฮาบ่เฮ็ดแล้วล่ะบุญ มันก็เป็นกิเลส ทั้งที่ว่าเฮ็ดดีมันดีอยู่แล้ว แต่บัดนี้มันมีตัวตนว่าอย่าให้คนชม บ่อย่าให้คนตำหนินะ นี่ว่าธรรมดาแหละกิเลส มีทิฏฐิมานะนะ นี่ตัวนี้แหละตัวมานะ อัตตาตัวตนนี้ โอ้ มันเป็นสิ่งที่ละได้ยากอยู่ พระอรหันต์เท่านั้นได้ละมานะได้นะ โสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี ยังมีมานะอยู่ได้ ตัวตนอยู่ได้ ในสังโยชน์ 10 มันก็อยู่ข้อที่ได้ 8 มานะนะ อนาคามียังมีความหลง ยังมีตัวตนอยู่ในความสงบอยู่ เห็นอยู่บ่ ตัวตนในพอใจในความสงบ พอใจในอารมณ์ต่างๆ มีอยู่ ยังให้ได้อยู่ โสดาบันก็ เห็นบ่ ยัง แต่ว่ากิเลสก็ลดลงหลาย แล้วตกสู่กระแสของกระแสโสดาบันนี่ เพิ่นได้ปฏิบัติแล้วล่ะ ปลอดภัยแล้ว คือบ่ไปเกิดในอบายภูมิแล้ว มีจิตที่ว่าบ่เฮ็ดบาปนะ เป็นศีลห้าอัตโนมัติแล้ว ถ้าผู้ใดบรรลุธรรมเป็นโสดาบัน ความโสบ่มี บ่คิดโส แม้แต่ความคิดก็จะบ่คิดโสได้ แต่การกระทบต่างๆ ที่ว่ามันเกิดความรู้สึกดีไม่ดีนี่ เพิ่นก็มีอยู่นะ แต่เพิ่นก็มีสติอัตโนมัติแล้ว ได้ศึกษาแล้วนะ ตกกระแสของการศึกษาแล้ว มีแต่การศึกษากิเลสเจ้าของไป เรียนรู้ไป บ่มีถอยนะ ว่าง่ายๆ มีแต่เดินหน้าไปสู่พระอรหันต์ละ บ่มีถอยหลังไปหมกมุ่นอยู่กับกามละ เพราะว่าตกกระแสของโสดาบันละ เฮาที่เฮามาปฏิบัตินี่ก็เพื่อว่าเข้าถึงกระแสนะ กระแสโสดาบันนั่นละ พระอริยะเบื้องต้นนี่ ก็คือเรียนรู้สักกายทิฏฐิ แม่นบ่ สักกายทิฏฐิ กายใจบ่แม่นเฮา วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ลังเลสงสัยก็คือบ่สงสัยในกายในใจนี่แหละว่าบ่แม่นเฮานี่ ย้ำเข้าไปเนี่ย ศึกษาว่ากายนี่มันเจ็บแก่ตายเป็นธรรมดาเนี่ย ใจคือกัน นึกคิดปรุงแต่งสุขทุกข์กับหยังก็ มันเป็นหลงในความคิดปรุงแต่งสิ่งต่างๆมันก็ เป็นปรากฏการณ์ที่อยู่ตามธรรมชาติเขามีการเปลี่ยนแปลงไป เฮาก็ปรุงแต่งไปได้อยู่แต่ว่าปรุงแต่งแบบ สุขทุกข์เกิดอารมณ์อะนะเนี่ย มันสิศึกษาตรงนี้ล่ะมันหลงบ่ หลงเป็นตัวเป็นตนในสิ่งกระทบบ่ ศึกษาใจเจ้าของเบิ่ง ข้อ3ก็เนี่ยศีลปตปรามาส ก็คือบ่ได้อาศัยศีลพจน์ที่ว่าสิมาเฮ็ดให้เฮาเนี่ย หลุดนะหลุดพ้นหรือว่าบรรลุธรรมอีหยังด้วยโดยการทำอีหยังเข่งๆอะนะ แต่เข้าใจว่าการที่จะสิหลุดพ้นได้ด้วยการมาเจริญสติสมาธิปัญญาด้วยการเรียนรู้ อุปทานขันธ์นี่แหละ ด้วยการปฏิบัติ คือเจริญสติเจริญปัญญานี่แหละ คือการพิจารณาอยู่เนืองๆนะว่า กิเลสมันเกิดขึ้นมาเพราะมีตัวตนเนี่ย บ่ได้อาศัยว่าต้องเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้เคร่งครัด อันนั้นมันเป็นอุบายในการมาขัดเกลากิเลสนะ อุบายของแต่ละคนแตกต่างกันเห็นบ่ วิธีการ แม้นว่า ต้องเฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดแบบนี้ เจาะจงลงไปแนวนี้จังถือแนวนี้ผิดมันบ่มีอิหยังถือผิดตายตัว เพียงแต่ว่ามันความเห็นที่มันสำคัญความเห็นน่ะนะปัญญา เวลากระทบอย่างนี้เพื่อมีปัญญาเห็นบ่นี่ก็สิเห็นธรรมนั่นแหละ เพื่อบ่มีปัญญาก็เห็นกิเลสเห็นเป็นตัวเป็นตนนะ นี่ มันสิพ้นทุกข์ได้ด้วยปัญญาบ่ได้พ้นทุกข์ได้ด้วย วิธีการอย่างอื่น ภายนอก พ้นได้ด้วยภายในคือปัญญาที่มองเห็นความจริง เห็นสังขารตามความเป็นจริงเข้าใจธรรมชาติ ของจิตที่บ่แม่นตัวตนเข้าใจเวทนาที่บ่แม่นเฮา เข้าใจสัญญาที่บ่แม่นเฮานี่เห็นใจเห็นนาม เห็นกายคือเห็นรูป ที่บ่แม่นตัวเฮา นี่แหละจังว่าศึกษาธรรมะศึกษากับเจ้าของ ฉะนั้นไปอยู่ไสมันก็ได้ศึกษาแหละเพราะธรรมะก็อยู่กับตัวเจ้าของอยู่แล้ว มันมีอุปทานขันธ์มันก็มีทุกข์ไปอยู่ไสก็ทุกข์คือเก่า ถ้าถอนอุปทานขันธ์ได้ไปอยู่ไสมันก็บ่ทุกข์ เพราะมันบ่มีตัวตนมาสุขทุกข์กับสิ่งปรากฏ นี่แหละศึกษาธรรมะ เนี่ยคนก็แสวงหาธรรมะจากอันนั้นจากอันนี้จากวัดจากว่าจากครูบาอาจารย์ ก็แม่นอยู่ดอกมาแสวงหาก็เพื่อว่าเพื่อทำความเข้าใจให้มันเข้าใจถูกต้องเมื่อเฮาเข้าใจเส้นทางเฮาก็ลงมือปฏิบัติเลยแหละบัดนี้เห็นบ่แค่นี้เองเด้มาบอกเส้นทางให้มันถูกทาง ให้เฮาปฏิบัติถูกทาง ครูบาอาจารย์มาเป็นสื่อให้เฮาซื่อๆโอ้ยพยุงให้เฮาข้ามฝั่งนิพพาน ให้เฮาหาวิธีอุบายเอาเองสิข้ามฝั่งได้แนวใดเจ้าก็ใช้สติปัญญาเจ้าของเอง ข้ามแม่น้ำไปแนวใดสิลอยข้ามก็ได้สิหา อุบายหาเรือหาแพมาประกอบข้ามไป คนมี ปัญญาหลายก็มีคนพาไปข้ามไปเร็ว คนมีปัญญา นี่เป็นสื่อเห็นบ่ พอแต่ฟังธรรมะปุ๊บบางคนเห็นบ่เนี่ย ฮอดฟังคนเลยเห็นบ่คือพาหิยะเห็นบ่ ฟังธรรมพุทธเจ้าสักแต่ว่านี่พุ่นเอาฮอดนิพพาน เนี่ยคนมีปัญญานะ นี่แหละก็อาศัยสื่อก็คือการฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นสื่อ เพื่อหลุดพ้นจากสมมติ นั่นก็คือข้ามฝั่งนิพพานได้ก็พ้นจากสมมติทั้งนี้อันนี้ฟังสมมติ ฟังนิพพานก็คือฟังวิมุตติเนาะ ก็คือใจนั่นแหละที่มันหลุดพ้นจากสมมติ นั่นสิว่าเรื่องของใจกัน บัดนี้เฮาหลุดพ้นหมายถึงว่าเฮาอยู่กับสมมติอยู่แม่นบ่เฮาก็ดูอยู่กับสมมติแบบบ่หลงสมมติ จิตมันวิมุตติล่ะ ใจมันยังคล้องอยู่ในธาตุขันธ์อยู่ เคยเข้าใจว่าขันธ์มันก็เป็นธรรมชาติหนึ่ง ร่างกายเป็นธรรมชาติหนึ่งที่ต้องแก่เจ็บตายไปต้องบริหารเขาต้องกินให้เขา เจ็บป่วยก็รักษาเขาไปหายก็หายไม่หายก็มีหาย สิบ่ทุกข์นำ เพราะมันเป็นธรรมดาธรรมชาติ สิ่งทุกอย่างที่ได้มาก็เอามาบริหารดูแลกันในวัดในว่าสงเคราะห์กันไป บ่ได้มาเอามายึดว่าเป็นของเฮาของกู นี่แหละสงเคราะห์กัน ศึกษาธรรมะไปท่ามือตายแค่นั้นแหละชีวิตแค่นี้ นี่แหละวัดวาศาสนากัน มาส่งเสริมเมื่อเราได้ประพฤติปฏิบัติธรรม มีแม้นมาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มา ทำพิธีกรรมอหย่างอ้อนวอนผู้นั้นผู้นี้ให้สวย ขอเรียกขอหวย มีแม้น วัดวาศาสนาคำสอนพระพุทธเจ้ามาสอนให้เรา เรียนรู้ อริยสัจสี่ความทุกข์ เกิดจากความ เห็นผิดกิเลสตัณหาในใจเจ้าของนั่นแหละโลภโกรธหลง สูญเสียเดียวหายเสียเดียวจะได้อันนั้นจะได้อันนี้โลภ เราก็แก้ไขใจเจ้าของแหละคำสอนเพิ่น ฝึกใจเจ้าของอย่าไปสนใจผู้อื่น เขาบ่ฝึกก็เรื่องของเขาแหละ มันซอยกันบ่ได้ล่ะ เพื่อบ่ฝึกกัน เป็นไปตามกรรมของเขาแหละ เฮาก็เว้าดูอยู่ว่าบ่ต้องไปห่วงเพื่อดอก ผู้ใดเฮ็ดกรรมหยังเขาก็ได้รับกรรมนั้นอยู่แล้ว บ่ต้องไปเป็นกังวลนำเขา เขาเฮ็ดดีเขาก็ได้ขึ้นสวรรค์อยู่แล้ว บ่ต้องห่วง เขาเฮ็ดชั่วเขาก็ตกนรก บ่ต้องห่วง กรรมตัดสินเด็ดขาดอยู่แล้ว <laughs> แม้นกฎหมายทั้งโลก อันนี้มันยังมีเส้นมีสายแม่นบ่ แต่กรรมนี่ศักดิ์สิทธิ์สุด เจ้าสิเฮ็ดชั่วแล้วเจ้าไปหนีอยู่ไสแม่น ตายไปเจ้าก็ตกนรกคือเก่า นี่แหละกรรมนำพาเฮามาทั้งหมด พุทธเจ้าเพิ่นสอนเฮาไว้ดีหมดแหละ เหตุต่างๆ ให้เฮาสร้างเหตุไว้ ให้มันถูกต้อง ผลมันก็สิเป็นไปตามที่เฮาเฮ็ดเหตุไว้ดีแล้ว มีไผมาดลบันดาลดอก เจ้าของเป็นผู้กำหนดชีวิตเจ้าของเอง เอ้า ธรรมะฟังส่ำนี้ล่ะ เอ้า สาธุ